นิทานแอนเดอร์สันตอนที่ 5 ทัมเบลิน่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงคนหนึ่ง เธอปรารถนาอยากจะมีลูกมาก เธอจึงไปหานางฟ้าและบอกกับนางฟ้าว่า เธออยากจะได้เด็กเล็กๆสักคนหนึ่ง นางฟ้าจึงให้เมล็ดพันธุ์พืชกับหญิงคนนั้นมา1เมล็ด นางฟ้าแนะนำว่าให้ปลูกเมล็ดพืชนี้ลงดิน ดูแลรดน้ำให้ดี และสิ่งที่เจ้าขอจะเป็นจริง เมื่อกลับมาถึงบ้าน หญิงคนนี้ทำตามที่นางฟ้าสั่งทันที เธอปลูกเมล็ดพืชลงดิน ดูแลเป็นอย่างดี จนมันค่อยๆเติบโต มีดอกไม้งอกออกมา เมื่อดอกไม้นั้นเบ่งบาน ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงตัวเล็กจิ๋วนอนอยู่ในนั้น หญิงคนนั้นตั้งชื่อให้เด็กน้อยว่า ทัมเบลิน่า เธอดูแลทัมเบลิน่าเป็นอย่างดี ประดิษฐ์ของใช้ขนาดเล็กจิ๋วให้เธอใช้ ทั้งเตียงนอน ผ้าห่ม ของเล่นชิ้นเล็กๆน่ารัก เธอยังเทน้ำใส่ไว้ในจาน เพื่อให้ทัมเบลิน่าลงไปพายเรือเล่น โดยใช้กลีบดอกไม้เป็นเรือ อยู่มาคืนหนึ่ง ระหว่างที่ทัมเบลิน่ากำลังนอนหลับ มีคางคกตัวหนึ่งเข้ามาในบ้าน และบังเอิญเห็นทัมเบลิน่าเข้าพอดี เธอคิดว่าเด็กน้อยหน้าตาน่ารักคนนี้ น่าจะเป็นภรรยาที่ดีให้กับลูกของเธอได้ แม่คางคกคาบทัมเบลิน่าออกจากเตียง แล้ววางเธอลงบนใบบัวที่อยู่ริมแม่น้ำ เมื่อลูกชายคางคกได้เห็นก็ตื่นเต้นมาก พวกเขาจะเตรียมจัดห้องใหม่ไว้ต้อนรับทัมเบลิน่า แต่พอทัมเบลิน่าตื่นขึ้นมาและเห็นว่าตัวเองอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นตา เธอก็ร้องไห้ออกมา คางคกผู้เป็นแม่บอกว่าทัมเบลิน่าจะต้องแต่งงานกับลูกชายของเธอ ทัมเบลิน่าถึงกับร้องไห้หนักกว่าเดิม ฝูงปลาในบริเวณนั้นก็ต่างพากันสงสาร พวกมันจึงวางแผนที่จะช่วยเธอ พวกมันช่วยกันกัดก้านใบบัวที่ทัมเบลิน่านั่งอยู่ และผลักใบบัวนั้นให้ลอยตามแม่น้ำไป มีแมลงขนาดใหญ่ตัวหนึ่งบินผ่านมาพบเข้า แมลงตัวนั้นเลยขอให้ทัมเบลิน่าขึ้นขี่หลังมัน เพื่อพาเธอไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่า แมลงพาทัมเบลิน่ามาที่ต้นไม้แห่งหนึ่งที่มีแมลงตัวอื่นอยู่เต็มไปหมด พวกแมลงเหล่านั้นต่างลงความเห็นว่าทัมเบลิน่าดูประหลาดมาก มีแค่สองขาเหมือนมนุษย์ แต่ตัวเล็กจิ๋วเหมือนแมลง เมื่อเธอได้ยินแบบนั้น เธอเสียใจมาก เธอรู้ว่าแมลงพวกนั้นคงไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนประหลาดแบบเธอ เธอเลยจากมาเพื่อใช้ชีวิตตามลำพัง อาศัยดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เพื่อประทังชีวิต พอเข้าสู่หน้าหนาว ทัมเบลิน่าก็ออกหาที่หลบอากาศอันหนาวเหน็บ เธอเจอรังหนูนาและเข้าไปในนั้นเพื่อขอที่พักอาศัย หนูนาตัวนี้เป็นสัตว์ที่ใจดี และเขาก็ต้อนรับทัมเบลิน่าเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง ตัวตุ่นเพื่อนบ้านของหนูนาได้แวะมาเยี่ยม และเขาก็ชวนหนูนาและทัมเบลิน่าไปเยี่ยมบ้านของเขาด้วย ซึ่งบ้านของตัวตุ่นมีขนาดใหญ่และหรูหรามาก ระหว่างทางไปบ้านตัวตุ่น พวกเขาพบนกตัวหนึ่งนอนหมดสติอยู่ตรงพื้น ตัวตุ่นใช้เท้าเขี่ยเจ้านกและบอกว่า ดีแล้วที่เจ้านกหนาวตาย เสียงร้องของพวกนกนี่น่ารำคาญชะมัดเลย แต่ทางทัมเบลิน่ากลับคิดว่า นกน้อยที่น่าสงสารตัวนี้อาจจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่เคยร้องเพลงขับกล่อมเธอมาก่อน ในคืนนั้นหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้ว ทัมเบลิน่านอนไม่หลับ เธอเอาผ้าห่มไปคลุมตัวนก แม้ว่าเธอจะรู้ว่านกตัวนี้ไม่มีวันฟื้น แต่ปรากฏว่าเจ้านกค่อยๆขยับตัว ทัมเบลิน่าดีใจมาก และเธอพาเจ้านกกลับมาที่บ้านของหนูนา เพื่อดูแลจนกว่าเขาจะแข็งแรง เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เจ้านกกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และพร้อมที่จะออกโบยบิน มันขอบคุณทัมเบลิน่าที่ดูแลมันเป็นอย่างดี มันเล่าให้ฟังว่าตอนที่บินอยู่ในป่ากับเพื่อนๆ ปีกของมันไปเกี่ยวกับหนามเข้า ก็เลยตกลงมาที่พื้น เพื่อนๆของมันป่านนี้คงบินไปถึงประเทศที่อบอุ่นแล้ว เจ้านกเสนอว่าจะพาทัมเบลิน่าไปอยู่ด้วย แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะเธอไม่อยากจะจากหนูนาไป พวกเขาจึงร่ำลากันและขอให้โชคดี อยู่มาวันหนึ่ง ตัวตุ่นขอทัมเบลิน่าแต่งงาน ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่อยากแต่งงานเลยสักนิด แต่หนูนากลับสนับสนุนให้เธอแต่งงานกับเจ้าตุ่น เพราะว่าเขารวยมาก มีบ้านใต้ดินขนาดใหญ่ ทัมเบลิน่าเองไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในโพรงลึกแบบนั้น เธออยากจะออกมาเห็นแสงตะวัน สูดอากาศที่สดชื่นมากกว่า แต่สุดท้ายเธอก็ถูกบังคับอย่างเลี่ยงไม่ได้ ระหว่างที่ทัมเบลิน่ายืนอยู่นอกรูของหนูนา เธอบอกลาแสงอาทิตย์ เพราะหลังจากนี้ไป เธอจะไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันอีก เพราะเจ้าตุ่นจะไม่อนุญาตให้เธอออกจากโพรงใต้ดิน ในตอนนั้นเองเจ้านกปรากฏตัวขึ้น และอาสาพาทัมเบลิน่าหนีไปที่อื่น ซึ่งเธอตอบตกลงทันที เจ้านกพาเธอบินมาไกลถึงพระราชวังหินอ่อนแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีสวนดอกไม้ที่กว้างใหญ่และงดงามมาก ซึ่งดอกไม้แต่ละดอกมีเด็กหญิงเด็กชายตัวเล็กจิ๋วนั่งอยู่บนนั้น เจ้านกค่อยๆบินลงและพาทัมเบลิน่าไปยังดอกไม้ที่ยังว่างอยู่ดอกหนึ่ง มันบอกลาเธอก่อนที่จะบินจากไป เพื่อนๆตัวเล็กจิ๋วต่างพากันมาทักทาย มีเด็กชายตัวเล็กจิ๋วคนหนึ่งที่สวมมงกุฎ เขาได้มอบมงกุฎอีกอันนึงให้กับทัมเบลิน่า และเขาก็ขอเธอแต่งงาน เขาบอกว่าเขาเป็นราชาของที่นี่ และอยากจะให้ทัมเบลิน่ามาเป็นราชินีคู่กันกับเขา ทัมเบลิน่าดีใจมาก หลังจากนั้นก็มีเด็กเล็กจิ๋วตัวอื่น เอาปีกมาติดไว้ที่หลังของเธอ ทำให้เธอสามารถบินไปหาคนอื่นๆได้ และทัมเบลิน่าก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา